ขี่ออกเลยพี่ ครบ รอห้าม
เอ้ยเปียกฝนเหมือน
ยาไปเรียนเรียบร้อยที่พักฝนตก
เออ เรียงกันเลย ฝนตกแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับ มื้อนี้บ่าวฝนกับสาวเดือนพาพี่น้องมาหาจับเขียดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเฮามื้อนี้เฮามาลุ้นมาชมกันเลยครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่เขียดสิออกหลายบ่ครับผมลุยเลยครับ แหลกแห่งหมานของเฮาพี่น้อง ปึ๊บนี่ ต้องงาม ฝนตกออกสิแคะแน่ครับเขียดมื้อนี้ เป็นจุบจับจุบจับ แคะขนาด นี่พี่น้องตัวกำลังงามเลย ปึ๊บนี่เอ้ยหลุดพุ่นเห็นบ่พุ่นปุ๊บคุบ
เฮ้ย
คุบเอา เอา วอด เขียดบ่แค่ดอกเต็มจับน้ำหมอกเอ้ยจับน้ำฝนมันกับมืน วอด โอดไล่เขียดพี่น้องมาใกล้เลย ไปเฮาไปเบิ่งไกลๆกันพี่น้อง นี่พี่น้องตัวใหญ่หนึ่งมาลีอยู่ข้างพุ่น
อุ้ยนั่น
วอด
เห็นบ่ล่ะ
ไปอีกแล้วเขียด
เดี๋ยวเอาเอง
โอ้แขะคักเลยมื้อนี้จับยากเว้ย เอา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 เรียนไรเขียด ว่าน แต่บ่ล่ะเขาปลาลิบ
ขนาดนอนเมีย
<laughs> นี่พี่น้องเห็นแต่ดังพุ่นคูบเช้าเดือนเออ
ยานโดด
โดดไล่โตแล้ว
นี่
อ่าใส่ถุง ยังหัดถุงก็บ่ได้มาก
โอ้ ย่างแล้วมา
เดี๋ยวเดี๋ยวย่างเนาะ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
โอ้เกือบเบียดให้
ใส่พุงโอ้ยใส่พุงลึก
ให้
เอาคุบออกมาเออ
โอ้ นี่
เดี๋ยวเตียนนี้ก่อนอีก
น่ะ
อ้าว
ทั้งหญ้าทั้งหยังเหลืองัดไป
นี่ครับพี่น้องอีกตัวหนึ่ง นี่เผาคูบ โดดหลายตัวแล้วมือนน้ำเด้อพี่น้อง ฝนตกแล้วก็มืนครับจับยาก นี่ตัวหนึ่งครับ นี่คุบเลยแหละสองตัวแล้วในมือ นี่ไปให้เช้าเดือน นี่ตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ เป็นลีพี่น้องเป็นลี ลีอยุดไตหญ้า ก็มืนยับยากกึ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 กเกือบหลุดมือ อืม ปนหนึ่งแล้ว
มัดเส้นเดียว
อืม
อ่ะก็มัดไงแท้ หลอกเดียวก็พอ
กล่องก็พอสู้บุยกล่องเออสีนี้วะตาแจงนี่
ยังบกดเนาะ
ท่านผู้ชมก็ตามัวไปนำ ยองตาแล้วยองตาอีกกล่องบริษัทหรือตามัววะวะ นานพี่น้องคุบเช้าเดือนให้ไวเออ คุบบนนี้บนลำบากเล่นคุบไก่
<laughs>
เปิดพี่น้องตัวใหญ่เลย นี่ เป็นยังไง นี่ ปีหน้าก็เป็นกบ นี่พี่น้องตัวใหญ่เนาะเสะเดือนคูบ
นี่
เออ
ใหญ่แฮง
งานนี่แห้ง อ่าอ้าวเสาเดือดคูบ
อืมคูบเลย
อืมไว้โดนบ่ได้ดอก
ทันใจ
เต็มนี้หมด แค่น้ำแน่ได้หมดนี่มือน้ำผอมอ้าวคูบ
มับ
อือ
นี่
อ้าวเสาเดือนคูบ
นี่
เออหนีไปโดด
โอ้ยมือเนาะขนาด
นั่นนั่นนั่น
ถุงมือยังมือพี่น้อง โอ้มือเปล่าได้เลยเลยหลุดเลย งับงับ มับเลย
อืมมันนี้ออกมาหาหลายคนเลยพี่น้อง
นี่
ฝนตกมันเพิ่นออกมาหากันหลายเลยมื้อนี้
เอามาหากินคือกัน
สามไฟสี่ไฟห้าไฟเลยพี่น้อง
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเลย แนมเห็นบ่
เนี่ยบ่เห็นดอกไก่ นี่พี่น้องตัวใหญ่เลยฮะเพื่อนปุ๊บ
มับเลย
นี่
นี่
เอองามคักเลยโอ้
ยกขึ้นได้เลย
ตัวใหญ่ขนาดเลยพี่นาก็เป็นกบคือเก่าพี่น้อง เอาหมุนไปคุย
หยัดอย่างเดียว
นี่พี่น้องเช้าเดือนคุบไปแล้ว จับขึ้นมาเลย
แขะโพด
เอ้ยแค่ขนาดถึงน้ำฝนใหม่หาวดองดอง
งัดเข้าไป
อืมยัดอย่างเดียว
ให้
เอาเช้าเดือนคุบ
ให้เขียด
นี่เขียดนี่เขียด เฮ้ย
เป็นเขียด
บ่เห็นเขียดว่าซั่น
นี
เห็นจะได้เขียดหลีเลยเห็นแต่หัว
่ แอบ
เอาเสาเดือนคุบเอ้ยคุบแห้งคักเลย
อย่ามาได้ โอ้ นี่
อ่า
เตรียมทาสิโดดแล้วเนาะ
อืม ปาดพี่น้องโต้งใหญ่เลยแนมเห็นบ่อน ก้มกลืนกับ หญ้าขนาดเลยเอา
ให้เขาคือบ่เห็นเขียด
จับเจ้าเดือน
ยื้อ
เอ้ยโต้งใหญ่เลยปีหน้าก็เป็นกบคือเก่า นี่พี่น้องโดดมาหมู เป็นคุบมือนี่เลยเจ้านี่รู้ไหมอืม ตัวงามเลย อาเสเดือนคุบงาน ตัวบักใหญ่ เอาเสาเดือนคุบ
นับเลย
อืม นั่นละ
อ๋อ
นี่พี่น้องเห็นแต่ตูด คุบ
จะตูด
อู้เหนียวตูดใส่นะหมูกล้องดากก็
กล้อง กล้องละ
หนักเกียด นี่พี่น้องตัวใหญ่เลย นี่ครบเลยแล้วเว้ย โอ้ยหลุดมือสนอมืนขนาดน้ำหมอกลงโอ้น้ำหมอกลงฝนตก เมื่อกี้ก็ลงเม็ดมาแล้วพี่น้องเมื่อกี้เกือบทายบ่ได้กันเอง ลงเม็ดปุกปักปุกปักลงมาก็หยุดไป
พูดเอาในขี้ไถพูดติ่ม
พี่น้องผมจะจับมับ
งับ นี่
อืม ช่วยดู
จะไม่ขี้ไถ
เอาคุบ
มับ
มับ
ตัวกำลังงาม
อืม เอาเสดือดคุบ
อืม
เอ้ยจับออกจับออกเลยมึง
เอ้ากล่องก็บ่ค่อยแนวเขียดปานใด
อ้าวสาวเดือนคุบตัวใหญ่หนึ่งมับ
มับ น
เอ้ยอ้วนตุอ้วนตุย
ี่
กันพวกขี่กับใครแล้วพี่น้อง อ้าวสาวเดือนคุบ
มับ
อืม
เห็นแต่ดาบ
อ้าวสาวเดือนคุบ มับ นี่
นี่
ตุอ้วนตุยอีกแล้ว อ้าวสาวเดือนคุบ
งับ นี่
นี่ อ้าวสาวเดือนคุบ
ให้อยู่ไหน
นั่นแหละมองกันละเปิดออก นั่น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 คุบ
อืม โอ้ตัวใหญ่ตัวละ
เฮ้ยปีหน้าก็เป็นกบ
อืม
เอาคุบมือ
พูดยาก
จอดเลย นี่
เอ้า
เอานั่งคุบ
งับ
มาบ ยื้ออ้วนตุอ้วนตุยเลย เอาสะเดือนคุบ
สวย
เอาสะเดือน คูบทำไม
งับโอ้ยอย่างอะไร
อือ
นี่
เอ้ยพี่นาก็เป็นกบคือเก่า เอาสะเดือนคูบ
งับเลย
มือเหนียวพุง
โอ้ยเหี่ยวแตก
เอ้ยตัวแม่ เอาสะเดือนคูบ
อืม
อืม
อ่ะ
อ่ะอัปเดตถุงเขาเนี่ยสะเดือนจับมาโดนเติบแล้ว มันครึ่งชั่วโมงได้หรือเปล่า
โอ้หลายเด้อ
อุ้ยพี่น้องบึ้งวีละเขาเดียว เห็ดจื้อ
ออกหลายแฮะ
ออกหลายหลังฝนตก ฟาดพี่น้องไข่เขียดครับนี่ เห็นบ่เป็นน้ำดำเลย
หลายค่ะ
ออกมาไข่เมื่อคืนที่นี่ฝนตกเมื่อคืนมาเลยออกมา เต็มเลยพี่น้องมึง น้ำดำเลยพี่น้องไข่เขียด
มันจะเป็นอันนั้นได้นะมัน
หลายคักเลย
มันเริ่มยาวมันจะเป็นโตแล้วเนี่ยเห็นบ่นี่
อืม
เนี่ยมันเริ่มจะฟักเป็นโตแล้วแค่คืนเดียว
ไข่เขียดพี่น้องไข่เขียด
แค่คืนเดียวเนาะ
เออพี่น้องว่าเมนกบเอาสะเดือนจับ
งับ
อืมเอ้ยตัวบักใหญ่โลด
ขาวจั๊ว
ขาวจั๊ว
นั่นแหละหูเขา น่ะ
สุดจอดเลย นี่พี่น้องเขียดเขาไงกบเอาสะเดือนโจกใช่ไหม ได้บ่
ได้
เขามันไงกบกบออกไปแล้ว
ฝนตกก็ออกแล้วเนาะ
อืมมีแต่เขียดมัน
ของนี้หมดแล้วจุกละ
สุดยอดเลยไงมันไงหนึ่ง
อืม
ไงมันไงเลยเนาะให้จบมึงแน่โอ้ย เสียใจดิออกไปจ่อย อ่าสะเดือนคูบ
เนี่ย
มือ
ตัวถือ
ตัวถึกข้างดำ
คอ ข้างดำเป็นตัวถือ
อ๋อสะเดือนคูบ อยู่ข้างกระแทตรงไง
งับ
ตัวนี้ตัวแม่พี่น้อง
งับ ตัวแม่เนาะข้างขาว
อืม แม่นแหละเอาสะเดือนคูบ
อุ้ย
อุ้ยกล้องด่างใช่อีกแล้ว เอานั่งคูบ
งบ
มับโอ้ขาคูบสุดยอดเลย
<laughs> ยันบ่ได้
นี่ครับผมพี่น้องเอาสะเดือนจับโอ้
งับ
ยลายเขียว ตัวเม
สวยอ่ะ
เอาสะเดือนคูบมือตัวไงเลยตัวนี้
อะไรล่ะ
ไปละเขียดพี่ตัวแม่
ขาวพลน
เอาสาวเดือนคูบ
มาบ
อื้อใหญ่แห้งเว้ยตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยดิ
อู้ อุ้ยโชว์ไงดู
อื้อไข่เต็มท้องเลย
นี่ ใหญ่แห้งพี่น้อง
ใหญ่คัก เออเบิ่งไล่ตัวนี้พี่น้องไล่ยังไงนี่งามขนาดเอาสาวเดือนคูบ
งับ
เออ
เนี่ยลายสวยแห้งแต่
อืมไล่งามครับ
ลายบอกเลขวะ
เอาคูบ
<laughs> อันใส่ดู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 
ตัวนี้ เอาคุบ
งับ อ่า
ตัวทึก ปาดพี่น้องปั้นตะกบหน่อยเอ
อืม้ครบเลยล่ะ
ยใหญ่คักเลย อืมใหญ่คักเลย
เห็นบ่ล่ะ
เอาพี่น้องตัวใหญ่ดูก่อนเห็นบ่
ใช่ล่ะ
เอาเอา
เอาเสีย ฮะ โอ้ยบ่แม่นปึ๊บนั่นนั่น
นั่นนั่นไปออดรอดบานนี่ วันพูด
นี่ได้แล้ว
วัน
โอ้ยโอ้ย
เอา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 
นี่
ตีนกาขามกระแทกไปเลยมึง ลูกแลนสองขา เอาคูบ โดน หัวเสียบมาพร้อม อ้าวพี่น้องหาเขียดพอเฮ็ด แต่ว่าเบิ่งเด้อพี่น้องเว้ยหลายคักโอนนะ
เป็นขอนเลยเนี่ย
หลายคักนี่ ไหลเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จักกินได้บ่ได้บ่ฮู้เลยจักเฮ็ดหยังดอกนี่เฮ็ดคอนหยังดอก เบิ่งเอ้ยทียิบเลยพี่น้องพูดสีแห่งหลายเบิ่ง เอ้ยเบิ่งพุ่นพุ่นพุ่น
ตั้งใจมันจะดอกใหญ่ๆออกทั่วเลย
ปาดโตสุดยอดเลย หลายคักเลยให้กินได้กับบัว ไม่น้อยเด้อพี่น้องพูดเบิ่งเด้อ
เนี่ย
อ่า
โอ้ดอกใหญ่ๆพุ่น
เต็มอาญะเลยเบิ่งเบิ่งภาพใกล้ บ่ชัดผมดอกภาพใกล้ๆก็ดี อ่าพี่น้องปล่อยแล้วตัวหนึ่งงาม
งับ
เย้ยตาเมา
นี่นะ
นี่พี่น้องตัวใหญ่ๆงามๆเลย มับนี่ นี่ นี่พออีกแล้วพี่น้องตัวงาม มับนี่ ขุบอย่างเดียวสองตัวแล้วกำไว้ก่อน พี่น้องเขาหูตัวใหญ่เลยครับเลื่อนคูบ
อุ้ยอุ้ย อะไร
จับดีเด้อหลุดมือเด้อ
เยี่ยวุ้ย นี่
พี่นาก็เป็นกบ
นะครับ
โอ้ยพี่น้องเขาหู
อุ้ยเอาหยาด
เอาเอา เอา เอา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
นี่ได้ขาแล้ว
นี่เลยขา
นี่
อุ้ยออกมาโอ้
โอ้ย
ตัวใหญ่เลย เอ๊ะหน้าตาน่าฮักขนาดเลยตัวนี้ นี่พี่น้องตัวงามเลยครับเลื่อนคูบ
งับ
อือชูตัวเถิก อุ้ยตัวงามเลยพี่น้องเอาคูบสาวเล็กเออสาวเล็ก <laughs> สาวเดือน
โอ้ยเจ้าเล็กงอคูบเด้อวะเนี่ย
ครับผมพอแล้วพี่น้องเขาหู้สาวเดือนกำลังจกอยู่
อุ้ย
เอาได้บ่
อุ้ย ใหญ่เติบตัวละ นี
อู้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
่ ขาว
แจ๋ว
ขาวจั๊ว
พอแล้วพี่น้องตัวบักใหญ่เลยครับคูบ
งับ
นี่ สุดจอดเลย นี่ครับอีกตัวหนึ่งข้างๆกัน อืม อุ้ยตัวงามๆเลยพี่น้องสาวเดือนคูบ
จม
แน่ โอ้ยไปอ่อนหลอด คูบกับบ่ถือ นี่ตัวหนึ่งพี่น้องข้างๆกัน นี่คูบเองเลยก็ก็ก็หลุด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  เฮ้ยหลุดหลุดพี่น้อง นี่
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 ได้อยู่
โอนเพิ่นนำเอาจนได้ตัว โอนตกไงนี่ตาเมาเลย เอานี่ตัวหนึ่งเข้าไป หลุดอีกละจับเกียร์สองมือ จับเกียร์สองมือได้อยู่เด้อพี่น้องแต่ยังจะปลาสองมือหลุดแถ
ดูดอก อืม อืม ดูดีๆ
นั่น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 เห็นบ่ ว่าละตัว
ไอ้ล่ะอีหยังเลยไอ้คือโดดขึ้นมา
หาตรงบ่หูตรงบ่พอแล้ววันนี้เอา
โอ้
เบิ่งคอเขียดไตขึ้นแซวรถ
โอ้
เออเด็กบักร้ายเลยพี่น้องมึง เอ้ยแจ๋ว ยะ นี่พี่น้องตัวใหญ่เลย
งับ
เออ
<laughs>
ขี่เฮียหมดวะคุกแห้งปัด
นี่ตัวหนึ่ง
โคน
ว้า
เออจอดเลยเพิ่นเลย
คักเลย
นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้องคุบ เออ สุดยอดเลย นี่พี่น้องเห็นแต่ตูด นี่คุบเลยนั่นนั่นหลุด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 เข้าไปจอยให้ละ ให้เพื่อนคุณละเขาไปคุณละ อันนี้เห็นแต่ตูด
นี่ ถุงมือบ่ได้ใส่จับบ่ได้อีหลีเดิ
อืม มืนเนาะ มันชื้นแล้วก็เปียกฝนแล้วก็มืน ครับผมสรุปผลงานพี่น้อง มือนี้ จับเขียดกับสาวเดือนเบิ่งพี่น้องอุ้ยเอเลเลย
ได้หลายอยู่ ออกคักอยู่แต่แค่
นี่หลายครับเอาคาตะจับหยากคักคือกันเอง อากาศฝนตกๆน้อยๆนี่อุ้ยแค่ขนาดพี่น้องจับยากนี่ก็ถือว่าได้หลายอยู่พี่น้อง แต่พ่อต้มพ่อแกงอยู่ครับ
ออกมาแล้ว
ครับผมจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีสานบ้านนาพาลุยด้วยครับ คลิปนี้พ่อสำนีครับคลิปหน้าพอกันใหม่ จังไดก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อฝนกับสาวด้วยน้ำด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ